สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราสองคนจะพาไปทดลองขับรถ BMW X หก คันนี้กัน นี่คือรุ่น X หก xDrive สี่สิบ i M Sport นะคะ ซึ่ง X หก คันนี้เหมาะกับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะขับรถไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดไหม พี่ต้นหอมแนะนำหน่อยค่ะ
อ่าอย่างวันนี้ครับเราก็กำลังเดินทางไปท่องเที่ยวเช่นกัน
ค่ะ
อ่าคันนี้เหมาะมากๆเลยครับซึ่งมันเป็นรถ big size รถขนาดใหญ่
ค่ะ
มีการเก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะเลย
อืม
แล้วก็การเดินทางครับถังน้ำมันเขาค่อนข้างใหญ่
ค่ะ
ไม่ต้องแวะเติมน้ำมันบ่อยๆอ่า
อืม โอเค งั้นเราออกเดินทางกันเลยค่ะ
ป่ะเราออกเดินทางครับ
มาพูดถึงภายในห้องโดยสารของ X หก คันนี้ก่อน เข้ามาถึงกว้าง หรูหรา สปอร์ต และก็นั่งสบายด้วย จะเห็นได้ชัดเลย รถคันนี้มีความสูงมากๆค่ะ พี่ต้นหอมนั่งแล้วอ่ะ
ครับ
ทัศนวิสัยในการขับขี่คือมองเห็นสิ่งต่างๆ รอบๆตัวบนพื้นถนนเนี่ยชัดเจนมากๆเลยค่ะ
ใช่ ซึ่งทัศนวิสัยที่ดีครับทำให้การขับขี่มันปลอดภัยมากยิ่งขึ้นใช่
อ่า ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ดีไซน์ภายในเนี่ยเขาก็มีลวดลายที่มี
การตกแต่ง
ความ อ่าความสปอร์ตมาก
อ่าแบบ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบาะด้วยนะคะ เบาะดีไซน์สปอร์ตคันนี้ก็เป็นเบาะหนังแท้เวอเนสกาที่นั่งแล้วก็นุ่มมากๆเลย
ใช่ครับซึ่งการตัดเย็บของเขาครับ
ค่ะ
การเดินด้ายของเขาเนี่ยออกแนวหรูหรา luxury มากๆเลย
อื ม ค่ะ
อ่าแล้วก็ความนิ่มของเขาครับ มันเหมาะกับการเดินทางมากๆ
อ่า
นั่งสบาย นั่งอ่าในผู้ผู้นั่งด้านซ้ายและด้านหลัง
ค่ะ
แล้วก็ผู้ขับขี่ด้วยนั่งสบายมากๆใช
เดินทางไกลอย่างเงี้ยนั่งไม่เมื่อยเนาะ
่ ใช่
ค่ะ อ่า BMW X หก คันนี้แน่นอนคันนี้เครื่องเขาแรงแรงยังไงบ้างคะ
ตัวนี้ครับเป็นเครื่องยนต์หกสูบแถวเรียง
ค่ะ
แรงม้าของเขาอยู่ที่สามร้อยสี่สิบแรงม้าเลยแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนิวตัน
อืม ค่ะ
อ่าคันนี้มีการขับขี่อยู่สามโหมดครับโหมดสปอร์ตครับรถจะเปลี่ยนแปลงคือเครื่องยนต์จะมีอัตราเร่งที่ดีขึ้น
ค่ะ
ช่วงล่างจะลดลงมาหนึ่ง step ครับเพื่อให้รถมีการยึดเกาะกับถนนได้ดียิ่งขึ้น
ค่ะ
เวลาเราเหยียบครับเสียงเครื่องยนต์จะมาค่อนข้างเร้าอารมณ์เราเลยทีเดียว
อืมไหนคะ ขอลองฟังสักหน่อย
ได้เลยได้เลยขออนุญาตนะครับ
ค่ะ อืม เสียงเร้าใจมาก
ใช่
สปอร์ตมากค่ะ
ใช่ครับ เนี่ยคือจุดเด่นของ เอ็กซ์ หกตัวนี้นั่นเอืง
อ ม ให้ feeling แบบเหมือนอยู่บนสนามแข่งเลยอะ
ใช่ใช่ครับ
<laughs> ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัด ช่วงไหนที่แบบถนนโล่งๆ แล้วอยากจะลองสัมผัสความรู้สึกนี้เนี่ย
อ่า
แนะนำเลย
ต้องตัวนี้เลยอ่าเอ็กซ์
ค่ะ โหมดสปอร์ต
หก ใช่แล้วหมวดสปอร์ตด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ และนอกจากนี้โหมดอื่นๆล่ะคะ
หมวดอื่นๆอ่าต่อมาเป็นหมวด Comfort ละกัน หมวด Comfort เป็นค่าเริ่มต้นของการใช้งานรถครับ สตาร์ทขึ้นมามันเป็นโหมด
ค่ะ
Comfort เลย
อืม
อีกหมวดหนึ่ง Eco Pro เป็นหมวดที่ใช้เพื่อความประหยัดอ่า
ค่ะ อืม
อย่างสมมติเข้าเมืองรถติดๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อ่าเรากดโหมดนี้รถก็จะประหยัดมากขึ้นอ่า
อืม ซึ่งสำหรับคุณผู้ชมที่ขับรถเดินทางต่างจังหวัดอย่างเงี้ย โหมด Eco Pro นี่ก็สามารถใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คือว่าถ้าวิ่งกันยาวๆอย่างเงี้ยข้ามจังหวัดเลยไปต่างจังหวัดไปเที่ยวไกลๆอย่างเงี้ยขับในความเร็วที่คงที่ครับโหมด
ค่ะ อ่า
Eco Pro ก็จะทำให้รถประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นด้วยใช
อ่า โอเค
่
รถ BMW X หก คันนี้คือด้วยความที่รถอ่ะมีขนาดใหญ่นะคะในตระกูล
ครับผม
X Series เนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่เลยแหละพี่ต้นหอมแต่ในเรื่องของการหักเลี้ยวเนี่ย
อืม
ค่อนข้างที่จะทำให้รถเนี่ยมีการหักเลี้ยวที่แคบมากๆเลย
มุมอ่ามุมเลี้ยวมันแคบมากใช่ไหมครับซึ่งตัวเนี้ยครับมันมีข้อดีก็คือว่ารถไซส์ใหญ่แต่วงเลี้ยวเขาแคบในอ่ามันมีประโยชน์ก็คือว่าถ้าสมมุติเรายูเทิร์น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วยูเทิร์นในที่แคบๆเนี่ยครับเขายูเทิร์นแค่ทีเดียวผ่านเลยอ่าอันเนี้ยคือข้อที่หนึ่งอีกข้อหนึ่งก็คือเวลาเราจะไปจอดรถในห้างเนี่ยในช่องในห้างครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราจะจอดง่ายขึ้นเพราะว่าวงเลี้ยวเราอ่าแคบ
อืม แคบลง
ใช่แล้วครับถูกต้อง
ค่ะ และคันนี้ก็เป็นรถ X-Drive ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย ซึ่งตรงนี้มันดียังไงคะ
อ่าในการที่เป็นระบบ X-Drive ขับสี่เนี่ยครับข้อดีของเขาหลักๆเลยการยึดเกาะถนน
ค่ะ
อ่าเวลาเราขับเนี่ยครับอ่าเราจะได้ความมั่นใจ
อืม
ในการขับขี่ความปลอดภัยอ่าเพราะมันขับเคลื่อนทั้งสี่ล้อ
ค่ะ ค่ะ สมมุติไปเที่ยวต่างจังหวัด มีการแบบว่าวิ่งในถนนที่ค่อนข้างขรุขระหรือว่าขึ้นเขาอย่างเงี้ย
อืม อ่า
การเกาะถนนของ BMW X หก คันนี้ก็จะทำได้ดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
และในส่วนของช่วงล่างของ BMW X หก คันนี้ล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
BMW X หก คันนี้น้องอาสังเกตไหม
ค่ะ
เรานั่งมาเนี่ยเราขับมาเรื่อยๆเนี่ยมันนิ่มมาก
ใช่ เวลาเมื่อกี้เจอลูกระนาดแทบจะแบบไม่รู้สึกเลย
อ่า
มันนุ่มมากๆเล่ยค่ะ
ใช ใช่ครับเพราะว่าช่วงล่างของคันเนี้ยเป็นช่วงล่างแบบถุงลม
ค่ะ
อ่าถุงลมเนี่ยจะใส่ในรถที่ segment ใหญ่ๆแล้วก็
ค่ะ
segment ที่ luxury หน่อยเพื่อเพิ่มความนุ่มนวล
อืม ค่ะ
ให้กับรถคันนั้นนั่นเองครับผม
ค่ะ ซึ่ง เอ็กซ์หก
อ่า
คันนี้ก็มีนี้
ใช่ครับ
ค่ะ อืม และนอกจากนี้นะคะ ภายในก็จะมี option อำนวยความสะดวกต่างๆ มาให้ผู้โดยสารผู้ขับขี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจอ iDrive นะคะ ก็จะมี option ต่างๆ มาให้ยังอยู่ครบเลย
ใช่ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth แบบไร้สายเข้าไปได้เลย
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ชุดเครื่องเสียง Harman Kardon ด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ ในเรื่องของความปลอดภัย คันนี้ก็มี
อ่า
Driving Assistant มาให้นะคะ
ใช่ครับ ตัว Driving Assist ตัวเนี้ยมันจะมีระบบเตือนการชนด้านหน้า
ค่ะ
หนึ่งอันเลย อีกอันหนึ่งระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน อันเนี้ยจะใช้ได้ดีมากในกรณีที่เราเดินทางกันแบบนี้เลยครับ
อ่า ค่ะ
ก็คือว่าถ้าสมมติว่าผมเกิดอาการเมื่อยล้าหลับในไป
ค่ะ อ่า
รถเบนออกนอกเส้นทางอ่าออกนอกเลนนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
เราจะขออนุญาตทำให้ดูละกันอ่าสมมุติว่าเราเบนออกนอกเส้นทางแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
เออรถจะดึงกลับให้อย่างนี้ทันที
อ๋อ
อ่ามันช่วยเรื่องความปลอดภัย
ค่ะ อ๋อ ดีมากๆเลย
อ่าใช่ครับผม
ค่ะ
แล้วก็จะมีเตือนอ่าเปลี่ยนเลนก็คือ blind spot ทั้งสองข้างเตือนรถข้างด้านข้างครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าอันนี้ความปลอดภัยมาครบเลย
ค่ะ
ครับผม
และถัดมาอีกอย่างหนึ่งเมื่อเราเดินทางไกล ก็จะต้องมีการแวะซื้อเครื่องดื่ม ซื้อกาแฟกันสักหน่อยนะคะ
อืม อ่า
ก็จะมีทั้งกาแฟแบบร้อนหรือแบบเย็นเนาะ บางทีเดินทางนานๆ น้ำแข็งละลายอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าเครื่องดื่มร้อนก็อุณหภูมิไม่ได้
อ
คันืนี้เขาก็จะมี
ม
option ตรงนี้ในการที่จะช่วยรักษาอุณหภูมิ
ใช่
ใช่ไหมคะ
จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเจ้า เอ็กซ์ หก คันนี้ครับก็คือช่องสำหรับใส่แก้วน้ำที่มีทั้งการอุ่นร้อนและการรักษาความเย็น
ค่ะ
แยกกันเลยทั้งสองช่องนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีช่องเอ่อ wireless charge มาให้
ใช่
ค่ะ
สำหรับอ่าโทรศัพท์ที่อ่าไม่อยากจะมาใช้สายเสียบ
ค่ะ
วางไว้ที่ wireless charge
ชาร์จไร้สายค่ะ
มันอ่ามันก็จะชาร์จได้เลย
อ่า และในส่วนของเกียร์คันนี้ก็สวยมากๆเลยนะ เป็นแบบคริสตัลนะคะ
ใช่
แล้วด้านในก็ฝังเลเซอร์
เลเซอร์เป็นรูป X ก็แสดงสัญลักษณ์ว่าเป็นระบบอ่า
อ่า
X Drive ของเราอ่าใช่ครับผม
อ่า และนอกจากนี้นะคะ คันนี้ด้านบนเขาจะมีหลังคากระจก panorama glass roof sky lounge
อือฮึ
สวยหรูเลยมาให้ด้วยนะคะ
ซึ่งข้อดีของเขาครับเวลาเราเปิดซันรูฟอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ทำให้ผู้นั่งด้านหลังรู้สึกโปร่งโล่งเพราะว่าตัวรถนะครับ เอ็กซ์ หก คันนี้มันเป็นทรง
คูเป้
คูเป้ใช่เป็นทรงคูเป้ครับทำให้อ่ากระจกด้านหลังและกระจกด้านข้างมันดูเล็ก
ค่ะ ค่ะ
อ่าถ้าเราเปิดสลูปเนี่ยผู้นั่งด้านหลังจะรู้สึกโล่งโปร่งมากขึ้นครับผม
ค่ะ นั่งสบาย
ใช่
ค่ะ
ซึ่งพอเข้าสู่ตอนกลางคืนนะครับถ้าเราเปิดซันรูฟไว้อย่างเงี้ยมันจะมีเม็ดเม็ดสีสีตาม ambient light ที่เราตั้งสีไว้เลยครับผมอ่า
อืม ก็จะสร้าง feeling อีกแบบหนึ่งนะคะ จะรู้สึกแบบเหมือน ยานอวกาศอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจะ
อ่าใช่
ล้ำๆขึ้น
ล้ำครับ
อ่า feeling ก็จะเปลี่ยน
ใช
ค่ะ
่
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านเนี่ยอยากจะมาสัมผัสกันแล้ว รถ BMW X หก xDrive สี่สิบ i M Sport ตอนนี้ที่ Europa Motor ของเรานะคะ ก็มีรถให้ทดลองขับด้วย มาทดลองโหมดต่างๆนะที่เราได้แนะนำไปแล้วก็มาสัมผัสความสปอร์ต ความนุ่มของรถกันได้เลยนะคะ ติดต่อมาได้เลยที่ Europa Motor ทุกสาขาค่ะ และนอกจากนี้เราก็มีรถ BMW X หก รถใหม่ให้ได้คุณจับจองเป็นเจ้าของกันแล้วด้วยนะคะ พร้อมส่งมอบเลยค่ะสำหรับรถ BMW X หก xDrive สี่สิบ i M Sport คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ บี เอส ไอ Standard นะคะ สนใจก็ทักมาได้เลยที่ ไลน์ ของเรานะคะ มีเจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาการขายพร้อมดูแล แนะนำแคมเปญโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับคุณค่ะ วันนี้อายกับพี่ต้นหอมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ